ก็คือตัว alarm สำหรับ High Pressure ในแต่ละล้อ อย่างเมื่อกี้ที่เขาเตือนเห็นไหมสามสิบเจ็ดกระพริบนั่นหมายความว่ารถยางระเบิดอะไรเงี้ย สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำ gadget ตัวหนึ่งที่ดีมากเลย เหมาะกับไว้ในรถเนต้านะครับเนต้าเนี่ยก็จะมี TPMS อยู่แล้วก็คือคราวนี้เราสามารถใส่ TPMS เพิ่มได้อีกตัวก็คือตัวนี้ครับไม่กี่บาทเนี่ยครับซื้อมาใส่ ตัวนี้อ่ะมันดีกว่าตัว TPMS ที่มันติดกับเนต้าไง ก็คืออ่าเนต้าเนี่ยเขาจะเตือนตอนที่ยางมันแบนแล้วเท่านั้น แต่เราจะไม่เห็นแรงดันลม real time เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว TPMS ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัว real time ก็คือมันจะบอกถึงอุณหภูมิล้อด้วยนะ เออ มันมีข้อดีอีกอย่างก็คือ สมมติว่าถ้าเกิดในเจอกรณีที่ว่าเฮ้ยเบรกเรามันติดอะเบรกค้างอ่าหรือว่ามีมีอุปกรณ์อะไรที่มันไปขืนเบรกขืนล้อตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันจะทำให้ล้ออ่ะ อ่ามันร้อนมาก เคยสังเกตไหมอยู่ดีทำไมรถยางระเบิดอะไรเงี้ย คือมันเกิดได้หลายสาเหตุนะยางระเบิดยางมันเสื่อมสภาพก็ได้และอีกสาเหตุนึงก็คือล้ออ่ะมันมีความร้อนสูง เช่นเกิดจากการที่ผ้าเบรกมันคาอยู่หรือมีอะไรไปขืนล้อตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันทำให้อุณหภูมิอุณหภูมิในวงล้อขอโทษทีมันมันร้อน อุณหภูมิในวงล้อมันร้อน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ยางระเบิด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขียวเนี่ยมันก็คือตัวบ่งบอกถึงอุณหภูมิแต่ละล้อเห็นไหมครับ อ่าอย่างล้อหน้าซ้ายสามสิบหกล้อหลังสามสิบเจ็ด ล้อหลัง ขวาสามสิบเจ็ดองศาล้อหน้าสามสิบหกถือว่าไปอยู่ในอุณหภูมิที่ operation ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ เนี่ยอันนี้ผมตั้งคือที่มันตั้งเตือนนี่มีฟังก์ชันที่ดีมาก ผมตั้งเตือนว่าถ้าเกิด high temperature I know high pressure เกิน ถึง สามสิบเจ็ด เนี่ยให้มันลองเตือนเซ็นเซอร์ข้างนอกครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบกระดุม เป็นหัวกระดุมก็คือมันจะอยู่ที่จุกลมแต่ละล้อเลย ไม่ต้องไปถอดยาง หรือว่าไป modify อะไรแล้วก็แค่ใส่เข้าไปที่ปลายล้อ ในตัวเซ็นเซอร์ที่หัวล้อเขาก็จะมีถ่านกระดุมในตัวเขาเองสามโวลต์ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าที่ผมเจอก็คือจะใช้อยู่ประมาณสัก สี่ เดือนนะ หรือบางทีก็ ห้าเดือนอะไรประมาณนี้ก็จะเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนทียกยกยกชุดเลยก็คือล้อละอันล้อละอันจะเปลี่ยนหมดเลยแล้ววิธีการดูว่าเฮ้ยมันหมดหรือยังเนี่ยมันก็ดูไม่ยากครับลองสังเกตดูว่าเฮ้ยค่ามันค้างอยู่เงี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยเป็นเวลาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแสดงว่าถ่านหมดแล้วเวลาทั้งหมดหมดพร้อมกันแหละก็พอมาวัดโวลต์ก็จากสามโวลต์ก็เหลือแค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ก็ฟังครับอันนี้ผมว่าดีมีติดรถไว้ปลอดภัยในกรณีที่ว่าเบรกมันติดอ่าหรือว่าเราเติมลมแข็งไป หรือว่าลมเรารั่วกำลังอ่าโดนจิ้มคาด้วยน็อตอะไรแล้วมันกำลังซึม หรือแบบอุณหภูมิล้อมันร้อนมากไปอะไรเงี้ยเรา monitor real time ได้เลยดีมาก